มี VTuber ก็ต้องมีแฟนคลับใช่ไหมล่ะครับ เพื่อให้เป็นที่น่าจดจำ VTuber ก็เลยต้องตั้งคำเรียกแฟนคลับของตัวเองให้โดดเด่น อย่างของคุณโทระก็จะเรียกทุกคนว่านักเรียนใช่ไหมล่ะครับ มันค่อนข้างธรรมดาเลย วันนี้คุณโทระจะมาแนะนำแฟนเนมของ VTuber เก๋ๆมาให้ทุกคนได้รู้จักกัน เด็กเจ้ เด็กเจ้เป็นแฟนเนมของคุณเอวา VTuber สาวสวยที่มีความร่าเริงและตลกขบขัน โดยที่มาของแฟนเนมนี้ก็คือคุณเอวามักจะแทนตัวเองว่าเจ้ และแฟนคลับของคุณเอวาก็มักจะเรียกคุณเอวาว่าเจ้อยู่บ่อยๆ คุณเอวาจึงเรียกทุกคนว่าเด็กเจ้ซะเลยครับ ใครที่อยากเป็นเด็กเจ้ของคุณเอวาก็แวะไปทักทายกันได้เลยนะครับ คนขี้โม้ คนขี้โม้เป็นแฟนเนมของคุณเอมิเลียครับ โดยมีที่มาจากการที่แฟนคลับของคุณเอมิเลียมักจะชมคุณเอมิเลียอยู่บ่อยๆว่าน่ารักจังอย่างนั้นอย่างนี้ คุณเอมิเลียจึงตั้งแฟนเนมทุกคนว่าคนขี้โม้เลยนั่นเองครับ ใครอยากเป็นคนขี้โม้ก็แวะไปหาคุณเอมิเลียกันได้เลยนะครับ ชาวเกาะ ชาวเกาะเป็นแฟนเนมของคุณเซสตา VTuber สาวลิวีทานสีขาวที่เคยแนะนำไปในคลิปของ VTuber สายวาดครับ โดยแฟนเนมนี้มีที่มาจากการที่คุณเซสตาเป็นลิเวียธานที่ส่วนใหญ่อยู่ในมหาสมุทรที่มีพื้นที่มากกว่าบนบก และแฟนคลับเป็นตัวแทนของมนุษย์ที่อยู่บนแผ่นดินใหญ่ แต่สำหรับคุณเซสตาแล้ว มันก็เป็นเพียงแค่เกาะใหญ่เกาะหนึ่งเท่านั้น จึงเรียกแฟนคลับว่าชาวเกาะนั่นเองครับ แง้วยืด แง้วยืด เป็นแฟนเนมของคุณคุโระ VTuber แมวป่าสุด cool สุดน่ารัก โดยแฟนเนมแง้วยืดนี้มาจากการที่ให้แฟนคลับช่วยคิดแฟนเนมให้และส่งมาให้คุณคุโระสุ่มเลือกครับ ซึ่งส่งมากันมากมายเลย แต่ในที่สุดก็ได้เป็นแง้วยืดนั่นเอง มันก็มีที่มาจากตุ๊กตาแมวที่มีขนาดยาว พออุ้มมันแล้วมันก็จะยืดลงมานั่นเองครับ แฟนเนมของแต่ละคนเนี่ยก็มีที่มาที่น่าสนใจกันทั้งนั้นเลยนะครับ ของคุณโทระยังเป็นนักเรียนอยู่เลย นักเรียนทุกคนมีแฟนเนมที่อยากให้คุณโทระเรียกกันหรือเปล่าครับ